เศร้า มิ้นท์น้ำตาซึม ประกาศเดินทางครั้งสุดท้ายของ I Roam Alone การเดินทางครั้งสุดท้าย เรียกว่าเป็นอะไรที่น่าใจหายหากใครที่ติดตามการเดินทางของมิ้นท์ มณฑล เจ้าของเพจ Facebook I Roam Alone เพราะล่าสุดมิ้นท์ได้อัดคลิปการเดินทางครั้งสุดท้ายของ I Roam Alone พร้อมแคปชั่นระบุว่า ขอบอกลา I Roam Alone ด้วยการเดินทางครั้งสุดท้ายกับการเดินทางรอบโลกโดยไม่ใช้เครื่องบิน เริ่มต้นคลิปมิ้นท์ถึงกับเช็ดน้ำตาแล้วบอกว่า นี่เป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของ I Roam Alone แล้วค่ะ ถ้าเทียบเป็นรถ รถคันนี้ก็ขับมา 12 ปีแล้ว เป็นรถที่รักมาก และไม่เคยคิดที่จะเลิกขับเลย แต่ช่วงชีวิตก็เปลี่ยนไป พลังก็ไม่เหมือนเดิม วันนี้รถคันนี้จึงไม่ใช่รถที่เหมาะกับเราที่สุดอีกต่อไป คนขับก็ขับมา 12 ปีแล้ว อยากออกไปยืดเส้นยืดสายไปขับอย่างอื่น ลองนั่งอย่างอื่นบ้าง แต่การบอกลา I Roam Alone จะให้เรามานั่งบอกลาเฉยๆคงไม่ได้ เพราะฉะนั้นครั้งนี้จึงเป็นการเดินทาง ส่งท้ายเพื่อบอกลา I Roam Alone อย่างเป็นทางการ ด้วยการออกเดินทางรอบโลกแบบไม่ใช้เครื่องบิน ทุกอย่างที่อยากทำแล้วก็ยังไม่เคยได้ทำ ก็จะเอามาทำในทริปนี้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโบกเรือสินค้าเพื่อข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก การนั่งรถไฟชั้น 3 ในขบวนรถไฟของโซเวียต โบกรถข้ามประเทศและอื่นๆอีกเยอะแยะเลยค่ะ การเดินทางครั้งนี้มีเวลาวางแผนแค่1สัปดาห์ เพราะว่าเรากลัวเปลี่ยนใจ เพราะสิ่งที่เรารักมาก เรารู้แล้วว่ามันถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยน แล้วเราต้องเดินต่อ แต่ไม่ได้แปลว่ามันง่ายที่เราจะปล่อยมันไปได้ ก็เลยตัดสินใจเลย1สัปดาห์แล้วก็ประกาศ แล้วก็จะออกเดินทางเลย โดยสิ่งที่ตั้งใจไว้สำหรับการเดินทางครั้งนี้คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะตามแผนหรือเปล่า ไม่ว่าจะได้ทำอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า แต่มิ้นจะ enjoy กับมันทุกวินาที และจะซึมซับทุกอย่างบนโลกใบนี้ให้มากที่สุด แล้วก็ให้ปัจจุบันมันสว่างไสวที่สุด จริงๆ ความรู้สึกของการเดินทางครั้งนี้เหมือนตอนทำ I Roam Alone ครั้งแรก ไม่มีความกดดัน เพราะมันเป็นการเดินทางเพื่อเราแล้ว